ซื้อผักอีกแล้วค่ะวันนี้ ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศ อากาศยังหนาวอยู่เลย ซื้อผักอีกแล้วเนี่ยที่นี่นะคะ ที่ป้าแป๋วมาซื้อประจำที่สหกรณ์การเกษตร ดูผักวันนี้
トタル
いちごまだあるね。あ、สตรอเบอรี่ยังเหลืออยู่
パックではっぴゃくえんっていうのは安いじゃんね、やっぱね。
อันนี้กล่องกล่องละแปดร้อยเยนนะคะ เนี่ยสองแพ็คนี่ถูกนะ ถูกเนี่ย安いね。
いやいや、これがよっつではっぴゃくえん。
四つではっぴゃく円。
小さい。ジャムとか
あ、ジャム、そうです。
ね、ジャム。
อันนี้ซื้อไปทำแยมนะคะ เขามาวางขายให้เอาแบบสำหรับทำแยม แยมสตรอเบอรี่นี่ เล็กๆอย่างเงี้ย スイカかわいい。かわいいスイカ。いくら？
いくら？
あー、そっか。
あ、本当だ、ごひゃくえん。
あ、本当だ。ごひゃくเยน แตงโมห้าร้อยเยน ごひゃくเยนเนี่ยหัวบัว อันนี้คือหัวบัว โอ้ยหนาว โอ้ย トマトอีก
トマト安い、ごひゃくよんじゅうえんだって。
อ้าให้ให้ป้าแป๋วชอบกินชอบกินเนี่ยมะเขือเทศนี่
うん。
นี่
トマト。
これごひゃくよんじゅう
ごひゃくよんじゅうえん。ほら、この辺も全部ごひゃくよんじゅうえん。
はいごひゃくよんじゅうเยน ชอบมะเขือเทศ เดี๋ยวซื้อมะเขือเทศป้าแป๋วชอบกินมะเขือเทศกับมายองเนสหน่อไม้ใหญ่
せんにひゃく。
อิโกะเนี่ยอิโกะเซงนี่เฮเกนผัก <laughs> คาเบสึ中入ったあらนะเฮคิวอยู่
に、にこでひゃくきゅうじゅうえん。にほんで。
あ、そう。あ、本当だ。
ペアで。赤と黄色と。
สองลูกร้อยเก้าสิบเยนひゃくเยนโกหก
中と一緒？中、中も。
一緒なんかなんか野菜別なんかある。โอ้ยผักนี่อย่างชอบเลยป้าแป๋วเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยเยนมาหาผักกินอีกแล้วค่ะวันนี้ นี่ สองร้อยห้าสิบสามเยน ดอกไม้แห้ง สวยๆ ดอกกุหลาบแห้ง อืม สวย ซื้อมะละกอ ซื้อมะละกอไปตำ ลูกหนึ่งห้าร้อยสามสิบแปดเยน ลูกแค่นี้ นี่อร่อยค่ะ เนี่ย อร่อยป้าแป๋วชอบกิน ซื้อไปอัน กินกุ้งแดง กุ้งหวาน เราจะมาปรุงน้ำดองหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบทั่วๆไปธรรมดานี่แหละค่ะ พริกนี่นะคะป้าแป๋วโขลกใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมะนาวนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ไปเลยค่ะป้าแป๋วจะใส่น้ำกระเทียมดองด้วย อันนี้ก็คือน้ำเชื่อมนะคะ ผงชูรส น้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนี่แหละค่ะ วาซาบิ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสชาติที่เราชอบค่ะ อืม อู้วาซาบิ ป้าแป๋วจะเติมน้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ น้ำอุ่นค่ะ อย่าร้อนนะคะ อุ่นๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เลยค่ะ ราดไปเลย โรยด้วยกระเทียม เลมอนนะคะ มีมะนาวก็ใส่มะนาวนะคะ บ้านเรา วันนี้ป้าแป๋วมีเลมอนค่ะ ก็จะใส่เลมอนนะคะ นี่ น่าอร่อยไหม มีผักชีนะคะ ผักชี เราก็ดองไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้กุ้งเขากับซีฟู้ดนี่เข้าน้ำเข้าเนื้อกันก็โอเคค่ะ ก็กินได้ เราก็มากินดองแบบประเทศไทยมั่งนะคะ กินดองแบบไทยมั่ง กินดองเกาหลีดองญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เราก็มาดองซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านเรามั่งค่ะ นะคะ รับรองอร่อยไม่แพ้ใครค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสงกรานต์นะคะ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วค่ะป้าแป๋วก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการได้เล่นสงกรานต์เนาะ ทุกคนนะคะก็จะได้เคยชินกับการดองซอสเกาหลี หรือว่าดองซอสแบบญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราจะมาดองแบบซอสของเรามั่งค่ะ คือซอสซีฟู้ดค่ะวันนี้ป้าแป๋วใส่วาซาบิด้วยค่ะ เสียดายไม่มีวาซาบิสด วาซาบิสดนะคะ ช่วงนี้ขาดตลาดค่ะ ไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีค่ะ กินกันเลยค่ะ อิตาลากิมาส อืม แซ่บนะคะ ไม่แพ้ประเทศไหนๆก็แล้วกันค่ะ ซีฟู้ดเรา อืม หวานกุ้ง เผ็ดได้สะใจจริงๆเลยป้าแป๋วอยากจะกินแบบเผ็ดๆสะสะใจ อืมแซ่บถูกใจจริงๆเลยค่ะ ผักป้าแป๋วก็มีผักชีนะคะ อืม อืมมัน เนื้อแบบหวานๆฉ่ำๆเลย อืม มัน กินแบบเลอะเทอะหน่อยนะคะ อืม โอ้โหเผ็ดสะใจป้าแป๋วมากเลยค่ะ อืม กระเทียมนี่นี่เกลือ โอ๊ะ <coughs> ยังไม่ตายเหรอกัดปากอีก อืม มันค่ะมันกุ้ง จุบๆหน่อย อืม โอ้ยสะใจจริงๆ อืมดูในหัวกุ้งมีมัน อืม หัวกุ้งแบบมันๆ อืม อืม ดูมัน มันค่ะ มันหัวกุ้ง เผ็ดแต่ก็อร่อยค่ะ วันนี้ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากินนะคะ มานั่งดูเป็นเพื่อนป้าแป๋วค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ